คะ
ทำกับข้าวครับ ต้มไก่อย่างดีเลย
โอ้มื้อนี้จะได้กิน
อย่างไม่ดีไม่ซื้อมากินหรอก
วันนี้จะได้กินต้มไก่บ้านนะทุกคน
ต้มไก่บ้าน ดูได้น้ำเดือดปรึบๆเลย
งั้นมา ส่องหม้อก่อนนะคะ ว้าว เออหอมห่วยห่วยเลย
เดี๋ยวเขาจำได้
<laughs> วันนี้จะได้กินต้มไก่บ้านนะทุกคน จริงๆแล้วเพิ่นต้มสู่ สร้างมาเฮ็ดเฮือนอยู่ ต่อพี่รุ่นแล้วต่อเฮือนเนาะต่อหลังบ้าน เดี๋ยวเราสิไปอัปเดตว่ามุงฮอดไสแล้ว
ระดับผู้ซอยที่เฮ็ดให้กิน
ผู้สวยได้เห็นให้กินเพิ่นว่า ว้าวนี่
ข้าวก่อนบ่
ความคืบหน้าเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วละ นี่มุงบ่ฮอด ใกล้สิสิ้นสุดแล้วแม่นบ่พี่รุ่น
ระดับผู้ซอยนี่
ใกล้แล้วใช่บ่
เราเก็บงาน
กำลังเก็บงานอยู่เนาะตอนนี้นะ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ช่วยค่าอิฐค่าปูนหน่อยนะคะ
อ้าว บอกไผบอกนี่บอก
ใครก็ได้ค่ะ มันไม่ได้แต่มุ้งนะคะ มันไม่ได้ก่อปูนเออได้แต่มุ้งนะ
ได้ตะมุงไว้เนาะอันนี้เนาะ อิฐปูนก็รอไปก่อน
รออีก2 ปีอิฐปูน
รออีก2 ปีค่อยเจอกัน
ขอบริจาคในคนละพัน
<laughs>
ขอในพละ2,000พี่น้องจังสิแล้ว
นานตัว มาแล้วง่ายเนาะพี่น้องเพราะว่า นี่ก็เก็บมา <laughs> เป็นปีบ่ เพื่อสิมุงหลังคาได้เนาะ มันหัวเนาะในนี่เนาะ มุงหลังคาเฮ็ดให้ ลูกชายหลามาอยู่บ่ เฮ็ดให้ลูกชายหลามาอยู่บ่
เอ้ยเก็บมาตั้งแต่
<laughs>
โดนแล้วหลายปีแล้วจังได้ซ้ำนี่พี่น้องซอยในได้คนละ2,000 2,000
นั่นตัว <laughs> พูน กว่าจะได้นะทุกคน เก็บมาได้ พอแห้งอยู่แล้ว
โอ้ยแห้งพอแห้งแล้ว
ได้หลังคาแล้วก็ไคแน่แล้วมันบ่หัวแล้วบัดนี้ค่ะ
ยังว่าขออิฐกับปูนกับ
กำลังเก็บงานอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
นี่ก็
มุงหลังคา เหลือบ่
นะ
นั่นน่ะ
เหลือยังเหลือ
บ่ทันพอ อ๋อยังบ่ทันมุงตรงนี้เนาะตรงนี้บ่ทันมุง นี่พี่น้องคิดว่าเหลือซะแล้ว บ่เหลือจ่อย นี่หลังคาของรัดจังอยู่แค่นี้ พี่รุ่นถ่วมไปเรื่อยเจ้าบัดนี้
มะนาวครับมะนาว
รัดจังก็อยากได้จับหันจับนี่อยู่เนาะ นี่ของรัดจังเนาะนี่ อันนี้ที่เฮาอัปเดตให้เมื่อวานนี่มุงบ่ทันแล้วเนาะมื้อนี้กำลังเก็บงานอยู่เนาะ
ขอน้ำพี่น้ำน้องน้ำลูกน้ำหลาน 2,000
น่าจะ เก็บงานอยู่นะทุกคน มื้อนี้เนาะมื้อนี้ได้กินต้มไก่บ้านนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันนี้ครัวละจาง
โอ้ยมาเฮ็ดให้แน่นี่แน่เบิ่งกันยังมาเทียบกันเบิ่งที่หลังทางนี้เขางามแล้วทางนี้อยู่บ่เป็นสุกแล้ว
บ่ล้างจาน นี่ นี่ ต้มไก่บ้านสู่สร้างกินเนาะมื้อนี้เนาะ แซ่บคักเลยพี่น้อง
แซ่บ
หอมหอมบ่อยากบอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆนี่หอมหอม
ไอ้ปลาแม่เฮ้ยค่ะแม่
หอมชื่นใจ
มันคือเธอจะได้ทำ
ต้มไก่บ้านเด้อมื้อนี้มีวาสนาเด้อมื้อนี้ได้กินต้มไก่บ้าน
เรียนกันมุกคุยเลยค่ะ ความเที่ยวรวมเลยเรียนเตาก็ท่าบางสั่งหมดเลย
ได้แบนตะกวน
เรื่องชาเด็กเกยสวมเด็ก
มื้อนี้ ต้มไก่บ้านสู่สร้างกินเก็บงานแล้วเอ้า แม่นผู้ใดมา
แม่
ตัวไหนมาได้ตัวไหนมา
โอ้
มันจะสับคนหมดไม่ได้เด้อตามกี่เริ่ม
เก็บงานเก็บงานนะคะ
จ่ายยืมจากตู้ เอาเยอะๆคนไปตั้งตั้งก็ตามไม่จ้า
โอ้ ลอตเตอรี่บ่ ขายลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่
กินเอาตามเด้อต้องไปเลยค่ะ
ห่วยสูตรได้ใส่น้ำกระเทียมดอง
ใครไปใครมาน่ะใครคนลูกคนเล็กหรือใครน่ะ
ลูกคนกลางครับ
คนกลางค่ะ
ลูกคอย
นี่คนมองน้อง
อ่ะชิมดูชิมดู
สวัสดีค่ะ
โชคดีลูกนี่กดกระหม่อมหางหมุนลุ้น
เนื้อเสียบเลย อ่ะชิมชิมชิม
นู่นน่ะแซ่บๆ
ฝีมือใส่แล้ว
พี่น้อง
ขวดดองอีก
เจ้ารถเจ้าลาน
ใส่น้ำกระเทียมดองคุณวะ
อร่อยเลย
อร่อยคุณวะเดี๋ยวผมซิมกันเลยทุกคน ไหนจะให้ดูก่อนนะคะ
เอาหกตัว
เมื่อนี้ได้กินต้มไก่บ้านเลยพี่น้อง ข้างบ้านมีไก่ ชิมกันนะ
จ้ามันจะมีซองว่างเด้เดี๋ยวตับเป็นคนจ้าที่มันที่สอง จ้ายืนจ้ากินน้ำ
9585นี่ไง
นัวขนาด แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินต้มไก่น้ำกันเด้อ
9585
มาเมื่อวานบอกเห็นรถขบวนเสด็จอยู่ได้หมดเห็นขบวนเสด็จอยู่เมื่อวาน
ขบวนเสด็จผู้แทนพระองค์เด้
โอ้
เป็นไงขอทาบ่
อร่อยมาก แซ่บ
เออ
นัวเลิก
นัวเลิกเลย
นัวเลิก
โอ้ย สงสัยบ้านขนาดเอาเบิร์ด
บ่มีเลยวันนี้
บ่มีเลย 9585
เที่ยวแค่อันจะมาปากไทย
แซ่บๆเลยพี่น้องหอมหอมไม่อยากบอกเนาะ
เธอละมากขนมนกไม่ไหว
ต้มไก่บ้านหอมหอม นัวเลิกเลยทุกคน ขายลอตเตอรี่พี่น้อง
91 92ได้แล้ว
<laughs> นี่ค่ะมาขายลอตเตอรี่
โรนคนจ่ายแต่ตึงอยู่ปีกันเอาก็เอาคนที่จ่ายวะ
เอาสิพี่รุ่นเลขนั้นน่ะ 12น่ะ
จ่าย แม่รถมอลอนะ
โอ้ยเงิน
ที่เคยเกินมอรถมาเลยตามนิยมตาม
12เอาไปสิ
ออกไม่ใหญ่ คุณอสมบ่ออก
95 85เพิ่นเอาไปแล้ว
เด็กดังหมดเมื่อกี้
ไก่เคียงเสื้อไก่เคียงเสื้อไก่เคียง85 85 86เล่นได้86
อุดหนุนหวยรัฐบาล พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ว้าว
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่บ้านพี่น้องแซ่บๆ เมื่อวานฝนตกอยู่พี่น้องแต่ตอนนี้ฮ้อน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 คือเก่า โคกกับสากเฮี้ยงกันอีกแล้วพี่น้องกินตำมะม่วงกันดีกว่าเนาะ ต้มไก่บ้านแล้ว พร้อมเสิร์ฟไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตำมะม่วงสู่เขาเจ้ากิน ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย